อะไรกันนะเด็กๆฮะทำอะไรกันสามสี
วันนี้ไม่มีคลิปถ่ายเลยครับ วันนี้เลยไปถ่ายออกไปถ่ายคลิปครับ
่
วันนี้พาไปดูป่ายางแล้วพาไปหาช่างแมวหลักหกด้วยครับ
ฮัลโหล ทำอะไรกันครับ
<laughs> ก็อะไรนี้ช่างตีก็กินข้าวอยู่ครับ ก็ตัดต่อคลิปไปหัวเราะไปครับ
ทำอะไรกันครับ ฮะทำอะไรกัน
โอเคครับ
สามสี่ทำอะไร
อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่องช่างตีหลักหก Channel ด้วย แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่างตีอีสานใต้ วี สอง ด้วยนะครับ ช่องนั้นช่างตีก็ไว้ไลฟ์สดนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นะครับอยู่ที่บ้านครับดูทีวีอยู่ครับ ก็วันนี้ช่างตีก็ไม่ได้อัดอัพคลิปลง YouTube เลยครับ ก็เพิ่งมาถ่ายครับ ก็ดึงดำครับแจ็คดำครับนี่แจ็คดำเออ <laughs> ว่าเดี๋ยวว่าไปดูครับช่างดำไปนะครับ <laughs> โอเค
ตอบแทนคอยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอ
<laughs> ช่างแมว นี่ครับช่างแมวดูทีวีอยู่ครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ฝนก็ตกอีกครับ มามืดเลยครับเนี่ยฝนก็ตกอีก <laughs> ใครเป็นไรเนี่ย สี่ลายเลยเหรอ บักบี้ ทำไรบักบี้ ฮะ ทำไงทำไรอยู่บักบี้ <laughs> เนี่ยฝนก็ตกครับ <laughs> ก็ เมื่อกี้ ที่เรากลับกล้องแล้วเป็นกล้องนี้นะ ช่างดำดาวมันจะตีเนี่ยเดือดแปลกๆครับ <laughs> นี่เป็นว่าขาวเช้าก็ไปทำงานกันนี้แหละ <laughs> น้ำอะไรเนี่ยไหลสกปรกหมดเนี่ย เนี่ยเลย หน้าลุงดำก็น่าไปร้านนะ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> ไม่ไลฟ์เดี๋ยววันนี้ ไม่ไลฟ์ครับก็เกลียดไลฟ์กับลงคลิปดีกว่า ก็วันนี้ก็ ดู เดี๋ยวรอดูช่างดำนี้กลับมากี่โมงนะครับ <laughs> อันนี้รถอันนี้รถหมอไหมไม่ใช่ รถเจอุ เจอุบุรีรัมย์ครับ <laughs> ก็ ช่างตีก็กำลังอัพคลิปเรื่องอยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับที่คลิปนี้แหละที่จะถ่ายเรื่องครับ ดูครับจะดีจังเลยก็ได้ความสะอาดดีไหมครับ <laughs> ไปเราจะตีพาไปดูดิว่าอันนี้มันคืออะไร <laughs> เนี่ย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 ก็เนี่ยคืออะไร <laughs> อันนี้มีน้ำกรดด้วยนะเนี่ยอันนี้ป่ายาครับ <laughs> คิดว่าเป็นคนถามว่าถ้าตีถ่ายคลิปเนี่ย ถ่ายแป๊บเดียวไงเวลาตัดตัดตัดนานมากนะ นี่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 อันนี้ใบลาก <laughs> เออทะเลาะกันอีกแล้วบ้านนู้นอ่ะ เนี่ยบ้านนู้นทะเลาะอีกแล้ว <laughs> อันนี้ว่าไก่ไก่ดอยเนี่ย โอ้อ๋อ ที่ไอ้เขาให้ฝ้ายนอนเพราะว่าไอ้ฝ้ายมันมาตัดยางอย่างนี้ มาตัดยางอย่างนี้แล้วมันก็ต้องนอนอยู่อย่างนี้ เขาให้ฝ้ายนอนครับถ้าไอ้ฝ้ายไม่ได้นอนเขาตัดยางไม่ได้ครับ <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้หกโมงแล้วครับ นี่ คลิปนี้ก็ลงตอนไหนดีอ่ะทุกคนให้ช่างตีลงคลิปตอนไหนคลิปเนี้ย ช่างตีก็ลงเลยไหมหรือว่ารอตัดอ่ะ อ๋อเขาทำไม้ไว้ตรงนี้นะ <laughs> อ่าไม้หัก <laughs> ไม่มีใครเห็น ต้องกัน เป็นแบบนี้แหละ มา ไปดูช่างแม่ต่อมา <laughs> ยางมันตัดไม่ได้ครับฝนตกครับมันตัดไม่ได้ครับดีดี ยางตัดไม่ได้ครับ <laughs> ผู้เชษนะ <laughs> ดีครับตาเจด เนี่ยตาเจดอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ก็ช่างตีได้ได้ว่างถึงกับอัดคลิปเดินอัดคลิปไปด้วยนะครับ ก็ ถ้าว่างไหนช่างตีก็อัดนั้นๆนะครับอย่างวันนี้ช่างตีว่างช่างตีก็ยกขึ้นโทรศัพท์มาอัดเลยครับ <laughs> ก็ใครรับชมคลิปกันจบแล้วก็ฝากติดตามนะ ก็ทั้งตีตัดกี่โมงยังไม่รู้เลยครับ หรือว่าเย็นนี้ดันมืดๆแต่ตัดต่อคลิปให้ยอมดูนะรอรอดูใน YouTube ว่าตัดตอนไหนนะครับ ถ้ายังไม่ได้ตัดก็น่าเป็นพรุ่งนี้เนาะ ถ้าพรุ่งนี้ก็ไม่ลืมอ่ะเกือบโดนคลิปไว้หลายวันอีกแล้ว ดองไว้หลายหลายวันนัก ยุงกัดเนี่ยเข้าไปป่ายากยุงกัดดากเนี่ย <laughs> ก่อนยังไงก็ฝากติดตามตั้งตีอีสานใต้ วี สองครับช่องตีอีสานใต้ วี สองไว้ทำไลฟ์สดครับช่องนั้นเอาไว้ไลฟ์สดครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไลฟ์สดอีกแล้วเนี่ยอีสานใต้ วี สองโอเคแล้วครับเดี๋ยว ช่างตีไลฟ์สดก่อนเด้อเจ้าอีสานใต้ วี สองครับ ก็เดี๋ยว ไลฟ์เลยไหม ไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้ว น่าจะไม่ไลฟ์นะ อีสานใต้ วี สองก็เสียตี จำไม่ได้ช่องมันเยอะเกินไปอ่ะอันนี้ลงคลิปช่องช่องใหญ่ครับ ช่องนั้นก็ไว้กดไลค์ด้วยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับโอเคครับก็เดี๋ยว ช่างแมวก็เดี๋ยวพาไปหาครับแป๊บนึง ไหนแน่อยู่กันเงี้ยเสียงไหนแน่อะ เดี๋ยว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  โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ ตามมาหาช่างแมวจนเจอแล้วโอเคครับ